สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม วันนี้มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยครับผม ท่านใดที่รับชมคลิปของผมนะครับ ท่านจะไม่มีวันลืม ศิลปินตลก ประเทศไทยนะครับ ทั้งใน อดีตและปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผมนั้น ทำคอนเทนต์ เป็นแนวพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับตลก ไทยนะครับ ตั้งแต่ยุค อดีตนะครับ จนถึงยุคปัจจุบันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตลกยุค 80 90 นะครับ หรือว่ามายุค 2000 ยุคถึงปัจจุบันนะครับ ก็สืบสานตำนานตลกไทยเนาะ เพื่อไม่ให้ ห่างหายนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตลกคนนี้ครับผม เป็นพี่ชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ผมให้ความเคารพนับถือนะครับ และก็สิ่งที่สำคัญแกเป็นตลกดังที่ไม่ ถือเนื้อถือตัวนะครับผม นั่นคือ พี่โรเบิร์ต ดอกมะดัน เอ่ยชื่อนี้มานะครับถ้าเป็นยุค 90 นะครับ หลายท่านรู้จักนะครับ แต่ถ้ายุคปัจจุบันและยุคหลังมานะครับ ก็คือพี่โรเบิร์ตสายควันนั่นแหละนะครับ คือคนคนเดียวกันนะครับ เมื่ออดีตพี่เบิร์ดพวกผม กลุ่มศิลปินตลกก็จะเรียกกันสั้นๆว่าพี่เบิร์ดนะครับ หรือว่าชื่อแกก็คือ ในวงการก็โรเบิร์ตนะครับ ซึ่งเป็นโรเบิร์ตดอกมะดันเนาะอดีตแกเป็นหนึ่งในสมาชิกตลกคณะ อาจารย์ดีดอกมะดันนะครับ ก็เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการตลกมายาวนานเนาะพี่โรเบิร์ตนะครับ เมื่อยุคอดีตที่ผ่านมานะครับ ตลกยุค 90 นะครับ พี่โรเบิร์ตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูนะในการแสดงตลก ทั้ง เป็นตัวปูนะครับ แล้วก็ เป็นคู่หูนะครับของอาจารย์ดีดอกมะดัน แล้วก็ทีมงานของคณะอาจารย์ดีเนาะในยุคนั้นนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ หลายๆคนหลายๆท่านรู้นะครับ หลายๆท่านทราบว่า ช่วงชีวิตหนึ่งของพี่โรเบิร์ตนะครับ เดินทางสาย ตลกแบบไม่ราบรื่นเนาะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แก drop ลงไปนะครับ จะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่เนาะในยุคนั้นช่วงนั้นนะครับ ยุคที่ตลกก็ เขาเรียกว่าอะไรซบเซาหรือเปล่าอะไรเงี้ยขออภัยนะทุกคนยุงกัด <coughs> ก็จะเป็นยุคคาเฟ่ ช่วงปลายของยุคคาเฟ่เนาะที่ตลก หลายๆคณะก็เริ่มจะ ซบเซาลงนะครับตลกดังๆที่เป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับ ที่มีชื่อเสียงก็ไปเข้าทีวีกัน มากมายหลายคนเนาะ จนทำให้ ยุคหนึ่งช่วงหนึ่งนะครับพี่โรเบิร์ต ใช้ชีวิตแบบ โอ้โห ถ้าจะว่าไม่ได้ ว่านินทาพี่นะ อันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ในฐานะที่ ผมก็เป็นหนึ่งในวงการ เป็นหนึ่งในศิลปินตลกนะที่พอจะรู้ข้อมูลบ้างนะครับพี่โรเบิร์ตก็ช่วงหนึ่งช่วงชีวิตหนึ่งแกแย่นะลำบากนะครับ <coughs> แต่กลับกลายหลายๆคนก็ไปได้ดีนะครับทั้งที่ฝีมือ พี่โรเบิร์ตนะครับฝีมือดีนะครับเป็นตลกที่ มีม้วนเทปหรือว่าวิดีโอหรือ YouTube เก่าๆเนาะ ที่มีการบันทึกเทปบันทึกม้วนวิดีโอไว้นะครับอยู่ในช่อง YouTube หลายๆช่องเนาะลองเข้าไปดูนะครับว่า มีอยู่ช่วงอยู่กับ พี่หนูคลองเตยนะครับหรือว่าหนูเชิญยิ้มนะครับช่วงนั้นแกก็ ด้วยสภาพร่างกายแกก็ไม่ firm นะครับไม่โอเคนะหลายๆท่านก็ทราบนะครับ แล้ว อยู่มาวันหนึ่งเนาะ นะครับ คุณบอลนะครับ คุณบอลเชิญยิ้มนะครับ ได้ ชักชวนนะครับพี่เบิร์ด มาร่วมทีม นะครับในช่วงที่คุณบอลกำลัง มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ อยู่ในรายการ หลายรายการนะครับช่วงนั้นก็ เป็นช่วงที่แบบ พีคนะ อะไรจุดพีคของรายการทีวีแล้วก็มีทั้งพี่นุ้ยมีทั้งแจ๊ด ชวนชื่นมีทั้ง น้าค่อมนะครับ โอ้แล้วก็ มีคุณตั๊กบริบูรณ์เนาะแล้วก็พอดีจังหวะ คุณบอลนะครับ ได้ทำทีมด้วยทำคณะทำทีมเล่น เป็นวงแบนด์ดนตรีเป็นตลกไปในตัวอะไรเงี้ยนะครับพี่โรเบิร์ตก็กลับเข้ามาอยู่ ช่วงยุคหนึ่งนะครับที่มาสร้างชื่อเสียงนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ โดยที่เปลี่ยน ฉายานะครับจาก พี่โรเบิร์ต นะครับดอกมะดันนะครับ หรือว่าโรเบิร์ตเพชรเก้านะครับชื่อตลกคณะอีกช่วงหนึ่งนะ จนมาเป็นพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับแล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของพี่โรเบิร์ตเนาะ ดังกระฉ่อนนะครับแบบโอ้โห ทั่วฟ้าเมืองไทยนะในยุคนั้นนะในยุคหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผลงานเยอะแยะนะครับมีงานการแสดงทั้งในทีวีทั้งงานนอกนะครับทั้งคอนเสิร์ตนะครับที่คุณบอลเชิญยิ้มได้รับคอนเสิร์ตด้วยช่วงนั้นนะครับก็เป็นในรูปแบบของวาไรตี้นะครับตลกคอนเสิร์ต เป็น entertain ด้วยนะให้กับFC นะครับทั่วประเทศได้รับชมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยพี่โรเบิร์ตก็ เปลี่ยนไปนะครับจาก หน้ามือเป็นหลังมืออะไรเลยนะครับ เหมือนคำ โบราณบอกเลยนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะในช่วงหนึ่งอ่ะนะครับที่ <coughs> แล้ว นิสัยส่วนตัวพี่โรเบิร์ตนะหลังจากที่ ก่อนหน้านู้นนะครับผมจริงๆก่อนหน้าตอนที่พี่โรเบิร์ตอยู่คณะอาจารย์ดีดอกมะดันเนี่ย นะครับผมเพิ่งจะรู้จักกับพี่โรเบิร์ตนะเป็นการส่วนตัวในช่วงนั้นนะครับช่วงคณะอาจารย์ดียังเล่นกันอยู่นะในยุคนั้นนะ ด้วยที่ มีพี่เจมส์เชิญยิ้มนะครับอดีตหัวหน้าเก่าผมเนี่ยนะครับที่แกเสียชีวิตไปแล้วนะในคลิปก็เคยลงไปแล้ว พี่เจมส์เชิญยิ้มเนี่ยผมเป็นลูกน้องเก่าแล้วมีช่วงจังหวะหนึ่งนะผมได้ โอกาสนะครับไปสัมผัสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ ก็ไปได้รู้จักกับพี่เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ วันนี้ ก็อยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยนะครับสมัยก่อนก็เดินสวนกันไปสวนกันมาตามคาเฟ่ตาม อะไรต่างๆนะวิลล่าดาแล้ววิลล่าพระรามเก้ากรุงธนบุรีอะไรเงี้ยเนาะเราก็รู้จักกันนั่นแหละนะครับ ก็ <coughs> ต่อช่วงนั้นก็ไม่ได้ถึงขั้นสนิทสนมกันหรอกนะครับ แล้วก็มาเจอกันเรื่อยๆนะครับเจอตอนที่แกอยู่เพชรเก้าก็เจอ ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้สนิทสนมกันนั่นก็แค่ทักทายยกมือไหว้พี่เขานะครับตลกนะครับไปมาหาสู่หรือว่าก็เห็นกันสวนทางกันคนนึงลงคนนึงขึ้นคณะนั้นลงคณะนี้ขึ้นต่อแล้วก็จะยกมือไหว้กันนะครับสมัยก่อนนะครับก็เป็นความทรงจำดีๆนะครับแล้วก็มีงานสมาคม นะครับงานสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยในยุคก่อนนะครับยุคมาก่อนเนาะการ มีประชุม สมาคมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะเจอกันประจำนะครับกับกลุ่มพี่โรเบิร์ตแล้วก็หัวหน้าบอลเชิญยิ้มนู่นนี่นั่นพี่นุ้ยนะครับ การทักทายนะครับการพูดคุยนะครับ แล้วก็มี อยู่ช่วงหนึ่งผมจำได้ดีเลยนะอันนี้ผมเล่าในความประทับใจของพี่แกเลยนะแล้วก็ประทับใจตัวผมเองด้วยนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้น สมาคมตลกจัดการประกวดตลก นะครับ จัดการประกวดแสดงตลกนะครับพอดี อยู่ที่นนทบุรีอ่ะนะครับผมจำได้นะวันนั้น มีตลกที่มาประกวดก็ไม่ว่าจะจากทางโรงเรียนทั้งเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กนักเรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีห้องเป็นห้องไอ แล้วก็จะมีกลุ่มศิลปินตลกนะครับที่ มีวิชาความรู้นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับมีพี่โรเบิร์ตมีอะไรก็แล้วแต่นะจังหวะมันมีอยู่ ช่วงหนึ่งที่ผมเดินไปในห้องที่เขากำลังสอนกันอยู่นะครับมาตลกเนี่ยมันเขาเรียกว่าก็สอนกันไม่ได้เป็นแต่มันเป็นครูพักรักจำแค่แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจังหวะผมเดินเข้าไปในห้องที่ มีพี่โรเบิร์ตนะครับอยู่ด้วยนะครับ พอดี ผมก็ไป ดูด้วยอะไรด้วยแล้วก็แนะนำน้องๆไปด้วยในตัวนะเพราะว่าผมก็ เข้าไปในห้องพอดีพี่โรเบิร์ตก็แนะนำให้น้องๆนะครับ ทีมงานตลก ทีมนั้นแหละนะครับเป็นตลกเด็กนะตลกนักเรียนน่ะ นักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นมัธยมนี่แหละ พี่โรเบิร์ตก็บอกว่านี่คือ ศิลปินตลกอีกท่านหนึ่งนะครับคือน้องบอยนะครับ นี่ก็มามีความสามารถนะอันนี้พี่โรเบิร์ตก็พูดเองนะนี่ไม่ใช่ผมพูดนะครับมีความสามารถแล้วผมก็พอดีช่วยพี่โรเบิร์ตด้วยนะในช่วงนั้นก็ช่วย แกแบบ จัดระเบียบมุกนะให้กับน้องๆนะว่ามันมุกนี้มันเล่นอย่างนี้นะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการแนะนำนั่นนะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่พี่โรเบิร์ตมอบ ให้กับตัวผมเองนะผมถือว่า โอ้ ภูมิใจสุดๆอ่ะนะครับพี่โรเบิร์ตนี่เป็นตลกที่แล้วก็ ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับหลังเราก็เจอกันมาเรื่อยๆนั่นแหละถ่ายแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญเลยนะถ้าเจอพี่โรเบิร์ตนะไปตามงานไปเจอที่งานแล้วไปขอแกถ่ายรูปนะ <coughs> แกจะบ่นเลยนะ พี่โรเบิร์ตนี่จะบ่นให้ผมเลยนะ พี่ผมถ่ายรูปด้วยอะไรแกจะพูดอยู่คำหนึ่ง แล้วมึงจะถ่ายกับกูทำไม อะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆแกว่า ก็มึงตลกเหมือนกับกูมึงก็เป็นตลกเหมือนกูเป็นตลกเหมือนกันรู้จักกันอะไรอย่างงี้นะ แล้วจะถ่ายกันทำไมอะไรเงี้ยอารมณ์แกแบบว่าพูดหยอกพูดแซวเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเนี้ย แต่ในมุมมองของถ้าเป็น FC เป็นแฟนคลับหรือเป็น ประชาชนทั่วไปนะเห็นพี่โรเบิร์ตเขาขอถ่ายรูปเนี่ยนะแกก็ยินดีถ่ายรูปนะแต่ว่าถ้าตลกด้วยกันจะแซวไงแกจะแซวว่าเป็นตลกเหมือนกันจะไปถ่ายกันทำไมว่า ในมุมมองตรงนี้นะในความรู้สึกของแกแกคิดว่ากูก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นไม่ได้เป็นตลกดังอะไร อะไรเงี้ยนะแต่ว่า ก็เลยรู้สึกว่า หยอกกันไปนะครับ ช่วงหนึ่งนะช่วงท้ายในชีวิตของแกนะแกก็ประสบความสำเร็จในด้าน หน้าจอทีวีนะครับ รายการ หลายรายการเนาะ ที่ร่วมกับคุณบอลกับ ตั๊กบริบูรณ์นะ พวกพี่นุ้ยพวก คุณแจ๊ดน้องแจ๊ดเนี่ยอะไรต่างๆเนาะก็ในช่วงนั้นก็ถือว่าจุดสูงสุดนะครับแล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดเนาะแกก็ ป่วยนะครับไม่สบายนะครับ ก็โดยสภาพร่างกายของแกด้วยนะ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุดท้ายแกก็ได้เสียชีวิตลงนะครับผมแล้ว ผมก็ได้ไปร่วมงานนะครับ ฟัง ไม่ได้ฟังส่วนนะเดี๋ยวผมไปร่วมงานฌาปนกิจหรือว่าเผาศพ นะครับพี่โรเบิร์ตนะในวันนั้นนะครับซึ่ง มันอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลบ้านฝั่งของผมกับฝั่งพี่โรเบิร์ตอยู่ไกลกันเนาะก็ แต่ก็ไปด้วยใจนะครับไปก็ทั้งทีมงานนั่นแหละก็ไปกับทีมงานช้างซังเชิญยิ้มนี่แหละนะครับในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันนะครับพี่น้องร่วมอาชีพนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเราก็รู้จักกันนะครับ ไม่ได้รู้จักกันแบบว่าผิวเผินนะครับ รู้จักกันจริงๆนะครับเราก็ให้ความเคารพนับถือกันเนาะสำหรับพี่โรเบิร์ตเนี่ยเจอกันบ่อยครั้งนะครับที่แกก็ให้เกียรตินะครับให้เกียรติกับผมนะครับกับน้องคนนี้นะ คนที่ชื่อบอยซังนี่แหละนะครับพี่โรเบิร์ตถือว่าแกเป็น ตลกที่เป็นตลกรุ่นพี่นะครับที่ ให้เกียรติน้องๆนะครับตลกหลายๆคนนะครับที่เจอแกนะครับในสมาคม ศิลปินตลกเนาะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะจะเก็บมาเล่าให้กับ FC ได้ฟังกันทุกๆคลิปนะครับหลายๆคลิปนะครับก็เป็น คลิปแนวคอนเทนต์เกี่ยวกับตลกไทยเพื่อ ไม่ให้FC นะครับ หลายๆท่านหรือหลายๆรุ่นเนาะได้ลืมเลือนนะครับไปจาก วงการเนาะเราก็จะสืบสานตำนานตลกไทยนี่แหละให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดพูดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ยังไงก็พาผมให้ไปถึง 10,000 ซับด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับโชคดีมีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับผม